ก็เพื่อนก็ไม่รู้ก็เรารับจริง
ร่วมเรา แต่ว่าร่วมจบแล้วก้าวงจานเราปลอกเราจริงเหรอ
ได้ อะไร ไม่ใช่จังหวะของเรา รับจริง
เนี่ยเดี๋ยวเขาเข้าบทค่ะ เข้าดงตาม
อ่าองค์กฐินเอามาไว้ข้างหน้านี้ได้เลย เอาเอามาตั้งตรงนี้เลยตั้งตรงนี้ตั้งข้างหน้านี้เลย มาพาตั้งตามบนนั้นเลย มาพาตั้งข้างตามบนนู้น
เออ เดี๋ยวไป เออ พาพาไปอะไรพาตั้งหนัง พาตั้งหนังเอาแต่เอาแต่เอาถุงเบียร์ถุงเบียร์ ถุงเบียร์มาตั้งตรงนี้เลยนะ ยับประมาณเลยกับยับประมาณเลย ป้าตั้งนิดหน่อยในโลกเลยป้าป้าตั้งดอกเลยว่าอายุพักตั้งได้เลย จะได้ยินไม่ใช่ อ่าโอเคนั่นคือนั่นคือข้อ อ่า ทีนี้ถ้าเราพี่น้องลบไปนั่งนะครับลบไปนั่งอ่า อ่านะ เอ่อ มีเลยไหมครับ นะครับ ครับ ตอนนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับนะ เรียนพระครูสุตตาธรรมโชตินะครับ เจ้าคณะตำบลกำแพงเพชรเจ้าวาดวัดธรรมวัฒน์ พี่น้องรวมกันพนมมือนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเซิร์นของชูช่วยนะครับ ตัวแทนคณะ ผู้จัดองค์อาทิตย์นะครับอย่างสูงนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณนิมิตทองหานะครับนะ
ก่อนนี้เริ่มพิธีนะผมขอเชิญพี่สมไม้โสภิกุนันกับเชิญนะครับตัวเดียวมาอาราธนาธรรมกับ คนสำคัญในหมู่ของเราเชิญนะครับเชิญ เชิญครับตรงนี้เลยเพราะอันนี้ งานกฐินนี่ครับเป็นงานประจำปีของพุทธศาสนาของเรานะครับ ขอให้พี่น้องตั้งใจสักนิดนะครับ ครับ ผมถือว่าทุกคนพร้อมแล้วนะผมก็เริ่มพิธี วันติตวาสิรสาพุทธังสงัสสะพุทธังปุณณตมังอิทังเอปังภวคามิยตาพลัง วันติตวาสิรสาสังฆังสมัสสะสังฆังปุณณตมังอิทัง กาโลอายัมปะทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปะทันตา ธัมมัสสวนกาโล สังอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสะปุญญามหาเตชวันโต ธัมมัสสะปุญญามหาปัญญายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อีมี ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุ
ศีลเป็นเบื้องต้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ศีลเป็นเครื่องประดับ ศีล
กิจให้ถูกต้องตามบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ สาธุ
กับเชิญนะครับเอามาถวายเอากับ
อายมเนี่ยใช้ของรวมมาถวายวิสุทธิ์เจ้าบ่าวถวายตรงนี้มา
ซึ่ง ผมอาราธนานิมนต์นะหลวงบอสกับหลวงนาริศครับ ผมเลยครับนิมนต์นะครับ นิมนต์ครับนิมนต์
เดี๋ยวมาถวาย
ซึ่งได้ อุทิศทานในกรวดน้ำตัวเดียว
ถวายวิสุทธิ์
ครับปัจจัยนะครับนั่นแหละพระ
เอามาเลยเอามาเลยโก้ของต่างไร่มาถวายเลย
ถูกสิ่งนะครับถูกสิ่งหมายความไว้นะครับ เชิญนะครับ ที่นั่งอยู่ในไม่มีถวายนะครับโปรดประนมมือนะครับ ถือว่าเรามีส่วนรวมในทำบุญรวมกันนะครับ เป็นบุญเป็นวาสนาของเรา กับประเทศในแม่นั้นนะครับ ยังเลยไปว่ายังเลย ยังเลยมา นี่กับเอาไม่ ได้ได้ชี้แจง
เดี๋ยวกินไหมก่อนครับนะเดี๋ยวจะแจงหยอดผมใหม่ดิ ไอ้ตึงมือกับคุณยาไปไหมนะ
เออเอาถวายบาตร
มันได้บวชสักทีบนทาง
นั่นแหละ
บวชรุ่นที่ชอบ
มันเป็นอานิสงส์เวลาเวลาบวชเอหิภิกขุพระพุทธเจ้าว่าเอหิภิกขุเธอจงเป็นสุขมาเถิด ทางทางจีวรทางบาตรคือเกิดขึ้นพร้อมกันเลยนั่นคือ อานิสงส์ลัก ว่าสำหรับคนที่เป็นเจ้าภาพกฐิน ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมเนาะวันนี้
เดี๋ยวนะ
ผู้ช่วยเจ้าวาดได้เป็นคนเทศเอามาลองมาถวายไม่เลยถวายไม่เลย
มาตรงนี้ถวายก่อนนะ เราว่าเดี๋ยวนี้ ตรงนี้นะครับผมนับว่าเดี๋ยวเดียวนะครับเป็นหน้ากันเททั้งหมดนะครับ สามพันหกร้อยสิบสองบาทกับผมอ้อยพี่น้องแล้วก็ทุกคนทุกคนกันครับผม ทีนี้ยอดต่างทางตัวเดียวนะครับทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสี่คณะ ยี่สิบห้าตะกอมรายการนะ ก่อนเดี๋ยวผมแจ้งแต่ละยอดเนี่ยให้พี่น้องทราบถูกที่หนึ่งนะครับจาก คณะแม่ครัววัดธรรมวาสนะครับ สี่พันสามร้อยสี่สิบบาทครับผม
สาธุ
ยอดที่สองครับร้านควรเนียงยานยนต์ คุณวินและก็คุณ เพียรทิพย์นะครับหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบบาทครับผม
สาธุ
คณะที่สามครับเป็นคณะ คณะนุ่มปั๊มจี และคณะกลองยาวบ้านของช้าง ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
สาธุ
คณะที่สี่นะครับคณะของคุณยงยุทธทองสว่างและครอบครัว เจ็ดพันหกร้อยบาทครับ
สาธุ
คณะที่ห้านะครับจากหาดใหญ่นะครับนะ นายพงษ์พนิชชัยสุวรรณนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับผม
สาธุ
คณะที่หกคณะลูกชิ้นทอดนะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบบาทครับผม
สาธุ
คณะที่เจ็ดคณะของพอเริมแม่เอื้อนนะครับปันทะและกลูกล้าน แปดพันแปดร้อยหกสิบบาทครับ
สาธุ
คณะที่แปดนะครับคณะของคุณ กัน นะครับสี่พันแปดร้อยบาทครับ
สาธุ
คณะที่เก้านะครับคณะของคุณปอเฟืองข้าวคลิปและกลูกล้านกับครัวนะครับนะ หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับ
สาธุ
คณะโรงเรียนคณะที่สิบคณะโรงเรียนบ้านกวนหน้าสามพันสองร้อย สามสิบบาทครับ
สาธุ
คณะที่สิบเอ็ดคณะของนางอมรพูดจันทร์และลูกหลาน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบบาทครับ
สาธุ
คณะที่สิบสองคณะของพ่อคลายแม่เท่าลวนและลูกหลาน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยบาทครับ
สาธุ
คณะที่สิบสามคณะลูกหลานพอเจิมแม่ชินเอียดวายโยนะครับพอชุ่มแม่ปุ้มร่ำผักดีเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบบาทครับ
สาธุ
คณะที่สิบสี่นะครับจากเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์เกษตรรัฐภูมิจำกัดนะครับสามพันสามร้อยบาทครับ
สาธุ
คณะที่ห้าสิบห้าของคุณแม่ประดิษฐ์มาโรคุณเกียรติชัยชนะคุณยินดีศรีชัยชนะเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาทครับ
สา
คณะที่สิบหกของคุณประเสริฐนางน้องแอนราชละลงและครอบครัว หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบบาทครับ
สาธุ
คณะที่สิบเจ็ดคณะลูกๆของคุณแม่น้อมพอพินพินชนะครับ หกพันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับ
สาธุ
คณะที่สิบแปดคณะของลูกหลานพ่อคอกแม่พลอย สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สาธุ
คณะที่สิบเก้าคณะของแม่ท่านและลูกหลาน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ยี่สิบบาทครับ
สาธุ
คณะที่ยี่สิบคณะของบริษัทอาคเนย์คอนกรีตจำกัด หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
สาธุ
คณะที่ยี่สิบเอ็ดคณะของแม่แนบชุ่มกูลพอยงยุทธคุณเพชรนะครับ ห้าพันสี่สิบบาทครับ
สาธุ
คณะที่ยี่สิบสองคณะของลูกหลาน แม่ชีมาล่าและตวดโพ หนึ่งหมื่นบาทครับ
สาธุ
คณะที่ยี่สิบสามคณะครอบครัวคุณวิสุทธิ์คุณวิสุทธิ์คุณสุกัญญาแก้วกาซ้อนและครอบครัวคุณธีรวุฒิคุณอุณภาท่องาม หนึ่งหมื่นสองพัน แปดร้อยบาทครับ
สาธุ
คณะครอบครัวนะครับของคุณ วันนาคุณสมพรคุณวันนากัลยาเทพนะครับลานเจนา ปลากัดนะครับ หกปลาสดตัวที่ ผมไม่ใช่คนเก็ตอย่างเดียวนะปลาสด หกพันหนึ่งร้อยบาทครับ
สาธุ
ที่นี่ จากเจ้าภาพองค์กฐินนะครับจากคณะเจ้าภาพองค์กฐิน สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบหกบาทครับ
สาธุ
จากยอดกองอำนวยการนะครับจากยอดกองอำนวยการ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบบาทครับ
สาธุ
รวมยอดทั้งหมดนะครับนะ ยอดทั้งหมด หกแสน เจ็ดหมื่นแปดพัน สามร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
สาธุ
หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้าบาทขอให้พี่น้องเราเราขอชวนบุญชวนกุศลข่าวเท้าตัวกันทุกคนเดิน
สาธุ สาธุ
ฟังกันไป
สา ธุอะ
นุโมทามิ บายใจกันไหมอ่ะตกลงบายใจใช่ไหมพี่ <laughs> เอาเชิญกับลำดับต่อไปครับผม
ครับ ก็ให้พี่น้องตั้งใจนะครับได้อุทิศทานถึงได้กรวดน้ำนะครับ